สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ย่าจ๋าสิเอาอันนี้มาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ หลังจากอาการดีขึ้นเล็กน้อยก็เลยไปย่างออกกำลังกายจ้ะ ไปย่างเอาอากาศบริสุทธิ์ <coughs> สิเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ย อาการที่บ่สบาย โชคดีคน 63 กับคน 73 ได้ฟื้นขึ้นมาบ่ตายก็ค่อยว่ายังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ย่าจ๋าก็ขอฝากให้พี่ให้น้องดูแลเจ้าของแหน่เด้อจ้าเด้อ มันทรมาน อันดับต้นเริ่มแรกเป็นก็บ่แม่นหยัง คอแห้ง ไอก็บ่ทันได้ไอดอกจ้า คอแห้งรู้สึกเจ็บคอ ครั่นเนื้อครั่นตัว ก็ว่าเจ้าของบ่เป็นหยังหลาย ก็ยังไปเฮ็ดงานอยู่ เป็นบางครั้งบางคราว ก็ขึ้นเวทีกับน้องๆ นุ่งๆ เพิ่น นั่งได้ชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงก็มันบ่ไหว ก็ต้องได้ไปนอนไปพักผ่อนจ้าพี่น้อง เจ้าของก็บ่ฮู้โตบ่คิดดอก เพราะว่าหนึ่งก็ว่าความสะอาดเจ้าของก็ว่าได้อยู่เนาะ แล้วก็การไปมาการรักษาก็พกเจล ลงรถลงลาก็พกเจลตลอด ก็มาคิดสรุปแล้วก็ถือว่าคือช่วงย่าจ๋าอ่อนแอ แล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดงานหลาย เพิ่นก็อ่อนแอสำหรับผู้เฒ่า ร่างกายมันบ่ไหวแล้วมันก็เลยแทรกซ้อนเข้ามาได้ง่ายจ้ะพี่น้อง อาหารการกินก็ว่ามันดูแลกันดีที่สุดอยู่ แต่มันก็ยังเป็นจนได้ ก็บ่เป็นหยังดอกจ้า ก็ผ่านมาได้ด้วยดี บ่ตายก็ค่อยยัง <laughs> ย่าจ๋าก็ถือว่าก็หายใจปาพู้นล่ะไปจ้า มื้อรถแอมบูเลนซ์มารับพ่อใหญ่ไปโรงบาล ย่าจ๋าก็หนักอยู่ แต่เจ้าของก็พยายามใจสู้ ก็มีน้องๆ มีลูกๆ มีกำลังใจหลาย ที่เข้มแข็ง อยากบ่อยากก็กิน ลุกคลานมาต้มน้ำร้อนกินจ้า ย่าจ๋าบอกเลยว่าโรคนี้มันเป็นโรคทรมาน พี่น้องทุกคนก็ย่าจ๋าฝากขอดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของเด้อจ้า เป็นห่วง มันทรมาน ย่าจ๋า 63 ปีนี้ ตั้งแต่น้อยจนเฒ่าปานนี้ เฮาก็สิมานี่ อาการคือมันทรมานจ้า แถมย่าจ๋าก็ถูกน้ำร้อนลวกเจ้าของพร้อม โชคดีที่มันบ่พุพอง เอาว่านหางจระเข้ทาทัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องให้มีว่านหางจระเข้ติดบ้านไว้เด้อจ้า บ่ฮู้ว่ามันสิฉุกเฉิน เพราะว่ามื้อนั้นพ่อใหญ่ล้มในห้องน้ำ ย่าจ๋าก็ตื่นมาต้มน้ำ สิเอาเทกน้ำร้อนใส่กระป๋องน้ำร้อนสิไปนอนกอด เพราะว่าย้านมันลงปอด ผู้ใดเพิ่นก็ว่าให้อุ่นไว้ อุ่นไว้ พอเสียงพ่อใหญ่ล้ม ย่าจ๋าก็วางกระติกน้ำร้อน วางกระป๋องน้ำร้อน บ่ฮู้มันล้มใส่เจ้าของ เหี่ยทั่วพื้นเฮือน ย่างก็บ่ได้ มันร้อน เทิงผู้หนึ่งล้มก็ตาค้างลอกลออยู่จ้า คือเป็นการฉุกเฉินของย่าจ๋าจริงๆ เลยจ้ามื้อนั้น อันนี้ย่าจ๋าบ่ได้มาดราม่าเด้อจ้าเด้อ ย่าจ๋ามาเว้าความจริงให้ฟัง แต่คนเฮาก็บ่ถึงคราวคลาดก็คือว่าล่ะจ้า ย่าจ๋าคิดหยังบ่ออก ย่าจ๋าก็มีแต่ คือมีสติได้ก็คือพุทโธ พุทโธอย่างเดียวจ้า เพราะว่ามีพี่มีน้อง มีเอื้อยเพิ่นอยู่บ้านข้างๆ กัน ทุกคนเขาเจ้ารู้ เขาเจ้าก็ซื้อของมาฝาก มาตั้งไว้ประตูให้ ก็มีน้องฮัก เพิ่นเคยเป็นมาก่อน แล้วก็เพิ่นเอิ้นรถแอมบูแลนซ์มารับเอาพ่อใหญ่ไปโรงบาล ย่าจ๋าก็คอยประคอง 3-4 มื้อที่ย่าจ๋าบ่กล้านอนหลับ เพราะว่าแม่นหยัง ย้านเจ้าของบ่ตื่นจ้า ก็นอนตื่นๆ เดี๋ยวก็ลุกนั่ง เดี๋ยวก็นอน เดี๋ยวก็ลุกนั่ง เดี๋ยวก็นอน เพราะว่ามีคนหนึ่งอยู่ข้างบ้าน เขาเจ้าเคยนอนตายในห้องผู้เดียว เขาเจ้าก็เป็นอันนี้คือกัน แต่เขาเจ้ามีเบาหวาน มีโรคอื่นแทรกซ้อน แต่ย่าจ๋าโชคดีบ่มีเบาหวาน บ่มีโรคอื่นแทรกซ้อนละจ้า ก็โชคดี พยายามหายใจลึกๆ พยายามสมาธิ พยายามมีสติเจ้าของจ้าพี่น้อง แม่นเพิ่นสิว่า โอ้ย มีสติปานใดก็บ่รอดดอก คันฮอดวาง มันก็แม่นอยู่จ้า แต่คนเฮามันก็ต้องสติเจ้าของมาก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นในเมื่อเป็นถึงสองคน ผู้เฒ่าถึงสองคน ผู้หนึ่งบ่รอด เฮาก็ต้องอยู่รอด ย่าจ๋าก็เคยคิดเลย ทำใจเลย รถมาเอาพ่อใหญ่ไป ย่าจ๋าคิดว่าพ่อใหญ่คงสิบ่รอด ย่าจ๋าไห้แล้วไห้อีก ไห้ไปมันก็แค้น มันก็แน่นเจ้าของขึ้น ก็พยายามทำใจ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ค่ะ อันนี้คือย่าจ๋าจำไว้เลย เพราะว่าแม่นหยังย่าจ๋าออกมาเว้าอีหยังดราม่าติ บ่แม่นจ้า ย่าจ๋าอยากมาเว้ามาเล่าให้พี่ให้น้องฟังในขั้นเริ่มต้นเด้อจ้า เพราะว่าคนเฮาก็สิอยู่กับการประมาทชีวิตก็บ่ได้ บ่แม่นหยังประมาทชีวิต ขนาดว่าเฮารักษาดีแล้ว ความสะอาดเพียงพอแล้ว มันก็ยังเป็นไปได้อยู่เนาะจ้าเนาะพี่น้อง อันนี้ย่าจ๋าอยากมาเผยแผ่มาเว้ามาจาให้พี่ให้น้องฟังดอกจ้า ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนทุกกำลังแรง